เปิดตัวแล้วที่จีน HONOR GT สมาร์ทโฟนเกมมิ่งใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม ให้จอ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว มีระบบระบายความร้อน ล่าสุดทาง Honor ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว HONOR GT สมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นใหม่ของแบรนด์ ซึ่งจะเน้นเรื่องการเล่นเกม พร้อมประสิทธิภาพในการระบายความร้อนที่ทำงานได้เป็นอย่างดี โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สองพันหกร้อยหกสิบสี่ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล รองรับค่า refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด สี่พัน nit สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี ดี ซี ไอ พี สาม ดี ซี ไอ พี สาม Wide Color Gamut รองรับ เอช ดี อาร์ วิด วี ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม Octa Core ความเร็วสูงสุด สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เป็น Adreno เจ็ดห้าศูนย์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ มีเลือก สิบสอง กิกกับ สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ มีเลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และหนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Magic โอ เอส เก้า ให้กล้องหลัง สอง ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดเก้าห้า รองรับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide Angle Macro ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ห้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด มีบลูทูธ ห้าจุดสาม มี เอ็น เอฟ ซี มี ห้าจี มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีเลือกมา สาม สีคือ Phantom Black Ice Crystal White และ Aurora Green ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ Honor Super Fast Charge สมาร์ทโฟน HONOR GT มีราคาเริ่มต้นที่จีนในรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทครับ